พระพุทธเจ้าหรือว่าพระมหาบุรุษ โยมไปอธิษฐานลอยถาด แต่สถานที่ที่เราไปก็คือ เราไม่สามารถที่จะชี้จุดตำแหน่งว่า ตรงนี้ตรงนั้น คือสถานที่พระมหาบุรุษลอยถาดแต่ให้เราเอาจุด ที่ว่า มองเห็นเจดีย์ยอดเจดีย์ที่ตรงที่สุดโยมนะ ก็คือบริเวณตรงนั้นนะ ว่าเราไม่สามารถจะชี้ว่าเนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้นะก็คือให้เอาจุดที่ว่าเจดีย์เราจะมองเห็นยอดพระมหาเจดีย์นะ ซึ่งแต่ก่อนนั้นไม่มียอดพระมหาเจดีย์อยู่มีอะไร มีต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเอง ที่ว่าเป็นต้นสหชาติที่เกิดมาพร้อมเจ้าชายสิทธัตถะนั่น นะ เออที่ว่าสหชาติที่เกิดมาพร้อม อ่าที่ว่าสหชาติที่เกิดมาพร้อมเจ้าชายสิทธัตถะมี อ่ามีกี่อย่างนะโยม เจ็ดอย่างอ่ามีอะไรบ้างเอาหนึ่ง เอาไม่ต้องตามลำดับก็ได้เอาหนึ่งศรีมหาโพธิ์สอง
มากันตกา
มหาคันธกะสาม
นางพิพา
นะนางพิมพาสี่
อ่า อะไรนะอะไรการุทายีอะไร
อ่าคารุทยีอมาตย์อ่า
ขุมทรัพย์
อ่าอ่าอ่าแล้วก็อะไรอีก
ทรัพย์
ครบหรือยัง ครบหรือยังเจ็ด
ฉันนะว่าไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
ฉันนะ
อ่าคุมทรัพย์สี่และอะไรอีก ครบเจ็ดหรือยัง
เอาไม่ได้นับ
ใช่เหรอ ตมา ตมาคิดว่าน่าจะได้หกนะเนี่ย หายไปไหนหนึ่ง
หายไปในหนึ่ง
นะ
ก็ชิมหาพบว่าแล้ว
ต้นอะไรนะ ต้นศรีมหาโพธิ์ เอออ่า
พระอานนท์
เออพระอานนท์อยู่ขาดไม่ได้เลยพระอานนท์ เป็นพุทธอุปถาก พุทธองค์นะด้วยนะพระอานนท์ นะเป็นเรียกว่า มีบทบาทสำคัญมากพระอานนท์นะแม้แต่ในการสังคายนาครั้งที่หนึ่ง จะขาดพระอานนท์ไม่ได้แต่พระอานนท์ยังไม่ได้บรรลุพระอรหันต์เลยอยู่ต้องรอพระอานนท์ ทำไมจึงรอพระอานนท์เพราะพระอานนท์ เป็นผู้ที่ทรงจำมากเป็นพหุสูตรนั่นเองอยู่ เพราะพระอานนท์ไป ติดตามพระพุทธองค์ไปทุกที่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 และในบางครั้งพระอานนท์ไม่ได้ไป พระพุทธเจ้าเสด็จไปพระองค์เดียวกลับมาแล้วต้องเทศให้พระอานนท์ฟังอีกรอบนึงอยู่ เนี่ยพระอานนท์จึงมีความทรงจำเรียกว่าเป็นเลิศเลย ฉะนั้นในการสังคายนาครั้งที่หนึ่งนั้นจะขาดพระอานนท์ไม่ได้อยู่ ในจำนวนภิกษุ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าองค์เป็นพระอรหันต์ เหลืออีกหนึ่งองค์โยมยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ก็คือพระอานนท์แต่พระอานนท์ก็ตั้งใจ ปฏิบัติจนได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุดโยมนะ อ่าก็คือตั้งใจปฏิบัติ แบบไม่นอน ยืนเดินนั่ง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 โยมไม่นอนเลย อ่าเครียดโยมอ่าต้องการที่อยากจะให้มันบรรลุไง ก็ไม่ได้บรรลุอะไรเลยจนในที่สุดเหนื่อยแล้วโยมอ่าก็จะเอนกายแล้ว ขณะที่เอนกายปุ๊บปรากฏว่าบรรลุเลยอยู่ อ่ามันเหมือนกับว่าพระอานนท์นั้นบรรลุพระอรหันต์นั้นครึ่งมันเหมือนกับว่าครึ่งหลับครึ่งตื่นนะโยม อ่าบรรลุเป็นพระอรหันต์นะ อ่าจากนั้นจึงครบห้าร้อยองค์นั้นทำสังคายนาในครั้งที่หนึ่งที่เขาเวภารบรรพตถ้ำสัตบันที่เมืองราชคฤห์ในวันพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางไปเนาะ อ่าโยมมองขวามือเราโยมเห็นเจดีย์พุทธคยาไหม
ใช่
อ่าเห็นไหมโยม นะเห็นไหม เนี่ยก็คือเอาจุดที่ตรงที่สุดเลยโยม จุดที่มันตรงที่สุดเลยว่าตรงไหนคือเป็นบริเวณที่พระมหาบุรุษมาอธิษฐานลอยฐาน อ่า อ่าแต่ชี้ว่าตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้มันก็คือบริเวณเนี้ยนะเนี่ยบริเวณที่ที่ที่พระมหาบุรุษได้มาอธิษฐานลอยถาดเห็นไหมโยม เห็นรอยที่เขาขุดไหมโยม เห็นไหมโยมเขาขุดไม่เจอเลยโยม อ่าคณะของเราอาจจะเจอก็ได้ อ่ามีใครจะลงไปขุดไหม <laughs> อ่าแน่โยมที่ว่า อธิษฐานลอยถาดที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเนี่ยบริเวณนี้อยู่นะที่ว่าเอาจุดที่ตรงยอดเจดีย์ที่สุดนะ อ่าเพราะตอนนั้นยังไม่มียอดเจดีย์แต่ว่าปัจจุบันนี้เราเห็นอ่าแต่ก่อนนั้นก็คือมีต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่เป็นสาชาติที่ไปเกิดรอเจ้าชายอยู่แล้ว นะอ่าก็คือต้นพระศรีมหาโพธิ์นั่นเองที่เกิดพร้อมเจ้าชาย อ่านั้นก็ไปก่อเกิดรอพระองค์นะพระองค์ก็อ่าเรียกว่า เดินเรียกว่ามีบางคนบางท่านว่า เอ๊ะ พระมหาบุรุษเนี่ยใช้อะไรข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปนะเหาะหรือว่าดำน้ำ อยู่ก็คือแม่น้ำเนรัญชราโยมสังเกตนะเป็นแม่น้ำที่ไม่ลึก แต่เป็นแม่น้ำที่กว้างนะโยม เออในช่วงที่มีน้ำก็ไม่ได้เรียกว่าลึกเท่าไหร่นะโยมนะก็ประมาณนี้ อืม อย่างลึกก็เนี่ยประมาณคอนะเนี่ยสามารถที่จะเดินข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปได้อยู่ อ่าแต่ว่าในปฐมสมโพธิกถาเขาก็ไม่ได้อธิบายเวลาพระองค์เดินข้ามหรืออะไรแต่ว่าโดยตามความเป็นจริงนั้นก็คือเรียกว่า อ่าในการสันนิษฐานก็คือพระองค์อ่าอาจจะใช้ฤทธิ์ของพระองค์นั้นก็ มันเป็นปาฏิหาริย์นะอยู่นะแต่ก็ถ้าเป็น ธรรมดาของเรานะตอนนั้นพระองค์ยังไม่ได้บรรลุใช่ไหมมันก็สามารถที่จะเรียกว่าเดินข้ามไปได้นะอยู่เพราะว่าถ้าพระองค์บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าแล้วนั้นอาจจะใช้ฤทธิ์แต่นั้นตอนนั้นยังไม่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเลยยังเป็นพระมหาบุรุษยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ นะเพราะนั้นเรียกว่าสามารถที่จะสันนิษฐานเดินข้ามไปแล้วก็ ข้ามไปอีกฝั่งแล้วก็รับหญ้าอะไรโยมหญ้าอะไร หญ้าคาหรือหญ้าอะไร หญ้ากุสะแปดกับมือ จากโสธิยพราหมณ์นั่นเองฝั่งโน้นนะไม่ได้ฝั่งนี้ รับหญ้ากุสะแปดกับมือ แล้วก็นำไปอธิษฐานปูใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์เป็นรัตนบัลลังก์นะเดี๋ยวในวันนี้เราก็จะได้ไปสวดมนต์แล้วก็จะได้ไปฟังเรื่องราวนะที่ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์อีกรอบหนึ่งเนาะพระเจ้าเลี้ยวซ้ายขอให้ถาดใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำ อธิษฐานเสร็จแล้วก็ วางลงไป ถาดทองคำนั้นลอยไปตามน้ำสักพักก็ทวนกระแสอยู่ไปแปดสิบรอบแล้วก็ จมลง นะ ปรากฏว่าไปกระทบกับถาดอีก สามใบที่พระพุทธเจ้าในอดีตในภัทรกัปนี้ที่มาอธิษฐานลอยถาดจึงเป็นหลักฐานยืนยันในทางประวัติศาสตร์ว่าเออเนี่ย พระพุทธเจ้าในอดีตที่ได้เกิดมา ในภัทรกัปนี้ก็มาอธิษฐานลอยถาดในที่เดียวกัน นะเป็นหลักฐานที่ยืนยันที่ชัดเจนว่า สามองค์ ที่มาอธิษฐานลอยถาดแล้วก็องค์ปัจจุบันนี้คือโคตมะ พระโคตมะโคดมเนี่ยก็ องค์ที่สี่นั่นเอง ไปกระถาดไปกระทบกับถาดอีกสามใบเป็นถาดที่ สี่นั่นเอง นั้นในอนาคตพระศรีอริยเมตไตรก็จะมาอธิษฐานลอยถาดที่ในที่เดียวกัน เช่นเดียวกันแล้วก็จะมาตรัสรู้ในที่เดียวกันเช่นเดียวกันอยู่ในภัทรกัปนะโยมก็คือพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้ เนี่ยอยู่อ่าไปกระทบกับถาดอีกสามใบปรากฏว่า ถาดสามใบนั้นมีใคร ดูแลอยู่อยู่ เออพญานาคนาคนาคนั้นชื่ออะไร <laughs> นาคอะไร ฮะ มุจลินไม่ใช่นะ มุจลินนั้น สัปดาห์ที่หกนะ อ่าสัปดาห์ที่หกที่พระองค์เสวยวิมุตติสุข อ่าหลังจากตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วไปเสวยวิมุตติสุขในสัปดาห์ที่หก อ่าเรียกว่าอยู่ที่สมุจลินและพญานาคมุจลินมาแผ่พังพานปกป้องพระวรกายของพระองค์ไม่ให้แดดไม่ให้ลมไม่ให้ฝนนั้นถูกต้องพระวรกาย นั่นคือสัปดาห์ที่หกนะ แต่นาคที่อยู่ที่ริมฝั่งที่อยู่ที่เรียกว่ารักษาถาดของพระพุทธเจ้านั้นก็เรียกว่ากาลนาคราช กาละ กาละนาคราช อ่าไปกระทบกับถาดอีกสามใบดังคริกกาละนาคราชตื่นขึ้นมาเลยโยม ตื่นมาอ๋อ พระพุทธเจ้านี่มาเสด็จอุบัติอีกแล้วเหรอ ก็วันก่อนก็พระพุทธเจ้าก็เพิ่งมาตรัสรู้เอง โอ้โหทำไมพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้อีกแล้วเหรอโยมทำการอภิวาท โยมกาลนาคราช ทำการสักการะกล่าวพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ แล้วก็หลับไปโยม แล้วก็จะไปตื่นอีกโน่นพระศรีอริยเมตไตรอยู่มา อธิษฐานลอยถาดตรงนี้อยู่บริเวณโอ้โหกาลละคานาเป็นบุคคลที่หลับโอ้โหโยมเรียกว่า ยาวนานมากเพราะว่าพระพุทธเจ้าแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ที่ว่าเสด็จอุบัติขึ้นมา เขาเรียกว่าพุทธันดรพุทธันดรอยู่ พุทธันดรท่านอุปมาอุปไมย เหมือนกับว่ามีภูเขาลูกหนึ่งสูง เรียกว่าโยชน์หนึ่งโยมคือสิบหกกิโล สิบหกกิโลนี้มีเทพธิดาร้อยปีมีเทพธิดานำผ้าเหนือละเอียดที่สุดโยมมาลูบร้อยปีนะหนึ่งครั้งลูบหนึ่งครั้งแล้วก็ร้อยปีอีกมาลูบอีกหนึ่งครั้ง จนภูเขานั้นเรียบราบไปกับพื้นนะโยม นี่โยมก็เรียกว่าท่านอุปมามันขนาดนั้นอยู่โยมลองคิดดูดิมันนานขนาดไหนอยู่ แต่กาลนาคาระคนนิยมโอ้โหหลับยาวนานมากจริงๆโยม และ ทำไมกาลนาคาราที่จึงว่าหลับยาวนานบ้าง อดีตชาติของกาลนาคาราชคนนี้ เพราะว่า ในอดีตชาติของกาลนาคาราชแต่ก่อนนั้นเป็นสามเณรอยู่ เป็นสามเณร สามเณรแล้วก็โอ้โหโยมได้ให้คือทำการอุปถากทำการปฏิบัติดูแลพระสงฆ์ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยโยมนะ เออนั่นแหละเรียกว่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยนะอ่าสามเณรองค์นี้นะก็คือทำการอุปถากทำการรับใช้ อ่าเรียกว่าพระสงฆ์ อ่าอ่าไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยท่านก็เลยเรียกว่าอ่าขอให้ตนเองนะได้พักได้ผ่อนได้นอน อ่า อธิษฐานอยู่ในอดีตชาติแกคือเป็นสามเณรนะ อ่ากาลนาคาราคนนี้พอมาในชาติเนี่ย อ่าที่สมณโคดมของเราก็เลยมาโอ้โหอยู่เป็นผู้ที่ว่าอ่าได้หลับแบบโอ้โห ยาวนานมากนะ อ่าก็ก็คือกาลละคณะตนนิยมเนี่ยเอาไปในอนาคตข้างหน้าก็จะมีพระศรีอริยเมตไตรมาอธิษฐานลอยฐานนะตรงบริเวณที่ที่เมื่อกี้อยู่ดังนั้น ในการอธิษฐานลอยถาดของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นการลอยถาดแบบทวนกระแสใช่ไหมโยม ทวนกระแสน้ำ ในการที่ว่าลอยทวนกระแสน้ำเนี่ย ถ้าเรามาอุปมา เราเปรียบเป็นบุคลาธิฐานธรรมาธิฐานอยู่ ว่า เรามาเปรียบเป็นธรรมะ พอที่เราจะนำไปใช้กับชีวิตประจำวันให้มันเป็นประโยชน์ของเรา เปรียบเหมือนว่า โลกนิยม ที่ณปัจจุบันนี้มันมีเรียกว่า เครื่องเทคโนโลยีต่างๆนะ และมันเป็น มีสิ่งที่ยั่วยุ ล่อใจของเรานั้น มากนะ ถ้าเราไปตามโลก มากจนเกินไป โลกนั้นมันก็จะครอบงำเรา ปลาที่มันว่ายทวนกระแสน้ำโยม ปลาตัวนั้นมักจะมีสิทธิ์นั้นรอด จากตาข่ายที่คนอื่นนั้นดัก เออปลาที่มันลอยก็คือมันว่ายทวนก็มันว่ายทวนกระแสน้ำนะ มันมีสิทธิ์ที่จะรอด แต่ถ้าปลาตัวไหนว่ายไปตามกระแสน้ำว่ายไปตามกระแสน้ำปลาตัวนั้น มีสิทธิ์ที่จะถูก เรียกว่ากับดักของคนที่ดักไว้เช่นเดียวกัน เนี่ย นี่การ ลอยถาดอธิษฐานเป็นการทวนกระแสตรงนี้หมายความว่า โลกปัจจุบันในยุคมันมีวิวัฒนาการมากมาย ถ้าเราไปตามโลกจนเกินไปถ้าเราไม่ทวนกระแสโลก ไว้บ้างเนี่ย ก็จะถูกโลกนั้นครอบงำเรา เนี่ยตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะนำมา ใช้เป็นธรรมะ นะใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ อ่าเรียกว่าที่พระองค์ทรงอธิษฐานลอยถาดตรงนี้ก็คือทวนกระแส นั้นเราจะไป ตามกระแสโลกมากจนเกินไปตามไปตามไปเรียบร้อยอยู่ โลกนั้นครอบงำเราเราจะโงกหัวไม่ขึ้นเลยแต่เมื่อเราทวนกระแสมาทวนกระแสเนี่ย มันจะมีสิทธิ์รอดเราจะชนะ ไม่ตามกระแสโลกจนเกินไปเนี่ยตรงนี้นะโยมเนี่ยที่โยมเห็นนี้ก็คือ หญ้ากุสะอยู่เนี่ยเนี่ยหญ้ากุสะเนี่ยเห็นไหมโยม หญ้ากุสะเป็นหญ้าที่โสธิยพราหมณ์เกี่ยวนะแล้วก็ถวายแด่พระมหาบุรุษแปดกำมือนั่นเองเห็นไหม เนี่ยอาตมาจึงบอกว่าโอ้ธรรมชาติโยมจึงแม้ว่า ธรรมชาติเนี่ยถ้าไม่มีคนทำลายเนี่ย ถึงแม้จะผ่านการเวลาไปประมาณ สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วก็ตาม ถ้าไม่มีคนทำลาย มันจะยังคงสภาพให้เราได้เห็นนะ อ่าเนี่ยเออมันยากกุศะ ผ่านเวการเวลามันหลายปีแล้วใช่ไหมอยู่แต่ ยังให้เราได้เห็นเลยใช่ไหม เออให้เราได้เห็นเลยยากุศะเนี่ย อ่าแต่ก่อนอาตมาก็ตอนที่แปลหนังสืออาตมาก็เข้าใจว่าเป็นยาคายาคาอยู่ แต่พออาตมามาอยู่ประเทศอินเดียมาศึกษาที่ประเทศอินเดีย มาเรียกว่าได้สัมผัสมาเจอสถานที่จริงว่าโอ้มันไม่ใช่ยาคานี่ว่ะ มันเป็นยากุศะ อ่าโสติยพราหมณ์ที่ว่า มาเป็นเรียกว่า คนที่เกี่ยวหญ้าโยม อ่าเรียกว่าถวายให้แด่พระมหาบุรุษนั้นแปดกับมือนั่นเองคือคือหญ้ากุศะตรงนี้ ดังนั้น จึงบอกว่า หญ้ากุศะนี่ ในทาง พุทธศาสนาของเราก็ถือว่าเป็นยาที่มีความเกี่ยวข้องใน พุทธประวัติ ที่โสธิยพราหมณ์ได้ถวายแปดกำมือให้เป็นที่ที่พระมหาบุรุษนั้นไปปูแล้วก็ อธิษฐานและก็ประทับนั่งจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า และถ้าในทางฮินดู ในทางฮินดูในย่ากุศลนิยมเขาถือว่าเป็นของที่ศักดิ์สิทธิ์นะ เขาจะนำไปบูชา เทพเจ้าของเขาก็คือพระกฤษณะโยม พระนารายณ์หรือว่าพระกฤษณะ เนี่ยเขาจะนำไปประกอบพิธีบูชาทุกครั้งเลยย่ากุศลเนี่ยเวลาเขาทำการทำพิธีบูชาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ของเขาโยมเนี่ยในทางศาสนาฮินดูนะ และก็รากของหญ้ากุศลนิยมสามารถที่จะไปต้ม โยมก็เป็นยาได้นะ หญ้ากุศลนะ มันไม่ธรรมดานะโยมเนี่ย อืม อ่าก็คือไปต้มแล้วก็อ่ากินเป็นก็คือยาอ่าเกี่ยวกับอ่าต่อมลูกหมากก็ใช่ อ่าเบาหวานนี่ก็ใช่นะก็คือเรียกว่ากินอ่าก็คือรากรากของมันจะมีออกรสหวานนิดๆนะ เอออันนี้ก็คือยากุศลนะอ่าเมื่อเมื่อวานเมื่อวานตมานั่งออโต้มาตมา มาตัดหญ้ากุศลไปโยมเพื่อที่จะไปทำเป็นที่พรมน้ำพระพุทธมนต์นะ อ่าก็ถือว่าเรียกว่าเป็นเป็นของที่ที่อ่ามีประวัตินะเป็นของที่มีประวัติในประวัติศาสตร์ในพุทธประวัติอยู่นะก็นำไป นะก็คือเรียกว่าเป็นหญ้าที่เป็นมงคลนั่นเองอยู่นะเมื่อวานนี้นั่งออโต้ริกซอมาก็ตัดไปประมาณโอบโยมตอนนี้กำลังตากให้แห้งอยู่ และหญ้ากุศะนี้ ถ้าเข้าไปข้างใน ในหมู่บ้านนะเขาจะนำหญ้ากุศะนิยม มาแปรสภาพก็คือ จากที่เป็นหญ้ากุศะธรรมดามาทำเป็นเสื้อ มาทำเป็นกระเป๋าขายได้อยู่ เพราะว่าหญ้ากุศะเวลาเขาตัด เสร็จแล้วเอาไปตากให้แห้งให้มันโดน น้ำค้างอยู่โดนน้ำค้างมันจะเหนียวอยู่ เขาจะเอามาสานเป็นเสื่อ อ่าแล้วก็เอามาสานเป็นกระเป๋าอยู่แล้วก็เอาสีมาทา สวยโยม นะหญ้ากุศะนี่เรียกว่าใช้ได้ อ่าก็เรียกว่าทำกระเป๋าหญ้ากุศะได้ทำเสื่อหญ้ากุศะได้อยู่ อ่าเสื่อที่ปูนั่งนะโยมนะ เนี่ยเนี่ยเรียกว่าจะมีหมู่บ้านเข้าไปข้างในนะเขาจะเกี่ยวหญ้ากุศะเยอะมากเลยโยมเนี่ย เนี่ยนี่ก็คือเรียกว่าประโยชน์ของหญ้ากุศะนั้นอ่าเราจึงเรามาถึงโอ้เนี่ยมันไม่ใช่หญ้าขานี่หว่าแต่มันอยู่ในตระกูลของหญ้าขามันออกดอกนั้นจะสีขาวโยม อ่านะออกดอกสีขาวมันก็หญ้าขาแต่ไม่ใช่หญ้าขานะเป็นหญ้ากุศลนั่นเอง แม่จึงบอกเอ๊ะเนี่ยธรรมชาติเนี่ย คนไม่ทำลายมันยังคงความเป็นธรรมชาติให้เรา ได้เห็นได้ดู ผ่านการเวลากี่ปีมาแล้วก็ตามแต่ยัง ให้เรานั้นได้เห็น อ่าเหมือนในเรียกว่าพุทธประวัติเป๊ะเลยโยมนะเนี่ยเนี่ย อ่าเหมือนนั้นว่าเป็นการที่ว่าเราได้เดินตามรอยบาทของพระพุทธเจ้าเราเดินตามรอยบาทของพระพุทธองค์นั่นเอง
ฟันกุอยู่นะ เออเป็นแม่น้ำฟันกุนะ เออไม่ใช่อ่าก็คือแม่น้ำทั้งสองสาย ไหลมาบรรจบกันอยู่ ระหว่างแม่น้ำเนรัญชรา กับแม่น้ำโมหนี ก็คือแม่น้ำสองสายเนี่ยจะไหลมาแม่น้ำเนรัญชแม่น้ำโมหนีกับแม่น้ำเนรัญชรา ไหลมาบรรจบกันปุ๊บ ก็จะกลายเป็นแม่น้ำอีกสายหนึ่งก็เรียกว่าแม่น้ำฟันกุ ไม่แม่น้ำฟันกุนะ ระหว่างแม่น้ำฟันกุกับแม่น้ำเนรัญชรา คือเราจะเหมือนกับว่าจะแยกกันไม่ออกอยู่นะ เออก็คือเนรัญชราก็คือฟันกุนะฟันกุก็คือแม่น้ำเนรัญชราอยู่ แต่เรามันจะเป็นจุดเป็นจุด นะของแม่น้ำนะก็คือมันจะมีตัวแยก ของเขาอยู่นะแต่เรานั่งผ่านมาเมื่อกี้เป็นแม่น้ำฟันกุจบนะ อันนี้ก็คือแม่น้ำทั้งสองสายมาบรรจบกัน คือแม่น้ำโมหนีกับแม่น้ำเนรัญชรานั่นเองก็คือเป็นเส้นทาง เหมือนกับว่าเป็นแม่น้ำในประวัติศาสตร์เป็นแม่น้ำที่ เกิดขึ้นในสมัย ที่ในพุทธประวัติอยู่นะนะที่บันทึกไว้ชัดเจนว่าพระมหาบุรุษ มาอธิษฐานลอยถาดซึ่งเมื่อวานเราก็ไป ตรงสถานที่ที่พระมหาบุรุษ มาอธิษฐานลอยถาด ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานั่นเอง ฉะนั้นในตอนเช้าในวันนี้ เพื่อให้การเดินทางของเรา เดินทางด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่มีอันตรายใดๆนั้น มา กีดกั้น เพื่อให้ ชนะอุปสรรคต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นก็จะได้พา ญาติโยมทุกคนทุกท่านโยมได้กล่าวคาถาเดินทางก่อนเนาะโยม